สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับมุมมองวรรณการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ชีวิตมนุษย์เรานะครับจะชอบหรือไม่ชอบนะครับความเป็นไปในชีวิตเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันเหมือนนะเราถูกตรึงไว้นะด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งคนเราบางคนก็จะเชื่อว่าสิ่งที่ตรึงเราไว้เนี่ยก็คือพรหมลิขิตนะครับหรือว่าสวรรค์ลิขิต หรือบางท่านที่เชื่อในพระเจ้าก็คือพระเจ้านะครับกำหนดมาเป็นบททดสอบเป็นแบบทดสอบ แต่ถ้าผู้ที่เชื่อในหลักพุทธศาสนาก็บอกว่ามันเป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมนะครับ ก็คือกรรมนะเป็นผู้กำหนดนะครับให้เราพบสิ่งดีร้ายพบเจอสิ่งต่างๆนะมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับว่าโลกใบนี้อะไรๆก็เป็นกรรมนั่นแหละครับ นะไม่ว่าท่านจะพบเจอสิ่งดีสิ่งร้าย นะครับรวมถึงสิ่งที่ท่านได้ลงมือกระทำไปทางกายวาจาใจมันก็เก็บเข้าไปเป็นกรรมใหม่นะที่ให้ผลในภายภาคหน้า แล้วก็อดีตกรรมนะที่ทำมานะจาก10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วก็ทยอยส่งผล เป็นวิบากกรรมในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ ถ้าเราเข้าใจนะหลักการนะครับเช่นนี้นะที่มันมีการไหลเวียนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ นะถ้าเรานึกถึงว่าจิตมันไม่ตายนะมันสืบต่อภพชาติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำนะครับในปัจจุบันมันจะเป็นต่อไปในอนาคต แม้แต่ยามที่เราจากโลกนี้ไปนะครับกรรมนั้นก็จะติด นะไปกับจิตใจเราเป็นวิบากกรรมในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้นะครับบางคนบอกทำดีไม่ได้ดีนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะพบเจอสิ่งไม่ดี มันก็เป็นวิบากกรรมนะแต่ อดีตนะอาจจะเป็นจากนะครับภพที่แล้ว นะจากหลายสิบภพที่แล้วก็เป็นไปได้หมดนะนี่คือหลักของกรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรๆก็โบยไปที่กรรมนะแต่นี่คือคำอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย นะมันล้วนเกิดมามีมาแต่เหตุ นะครับมันการที่เราพบเจอผู้คนเจอครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเจอเพื่อนฝูงเจอหัวหน้าคนทำงานเนี่ยนะเจอสิ่งดีสิ่งร้าย เจอเพื่อนดีเพื่อนร้ายนะเจอผลดีผลร้ายเนี่ยก็ล้วนมาจากกรรมนั่นเองนะครับ บรรภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่นะที่ผมพูดให้ฟังหลายครั้งเนี่ยก็จะเป็นกรรมของผมก็ได้นะครับนะที่ผมไปเชื่อนะในนิมิตของพระองค์หนึ่งนะซึ่งผมเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ นะครับเพราะว่าผมฟังจากครูบาอาจารย์ของผมนะครับนะซึ่ง ก็ได้ยกย่องนะถึงธรรมะปฏิบัตินะครับของพระองค์นี้นะและผมก็ได้ฟังนะ ถึงคุณธรรมของท่านนะโดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ว่านิมิตของท่านหรือว่าสิ่งที่ท่านเห็นนะในนิมิตเนี่ยผมก็จะเงี่ยหูฟังนะเรื่องของน้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมสูงตึก4ชั้นน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมภาคกลาง มันเนี่ยจะเป็นกรรมของผมก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ นะครับนะที่บอกว่าจะเกิดในอนาคตก็ไม่ทราบเมื่อไหร่แต่ผมว่าคาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินนะทศวรรษนี้นะครับ ก็จะเป็นกรรมของผมด้วยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาใครมาฟังผมเนี่ยท่านก็พินิจพิจารณาก่อนนะอาจจะเป็นกรรมของท่านก็ได้ทั้งเชื่อก็จะเป็นกรรมไม่เชื่อก็จะเป็นกรรมนะครับอาจจะเตรียมตัวนะก็เป็นกรรมไม่เตรียมตัวก็เป็นกรรมนะจะรอดก็เป็นกรรมจะไม่รอดก็เป็นกรรมนึกออกไหมทุกอย่างมันเป็นกรรมไปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราต้องพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาตนเองซึ่งก็คือเป็นกรรมอย่างหนึ่งแหละก็เรียกมโนกรรมเช่นเดียวกันในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ฟังนะจากลูกศิษย์ของท่านนะในปัจจุบันนะฮะซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะลองไปหาฟังกันใน YouTube นะลูกศิษย์ของท่านนะ ของหลวงปู่องค์เนี้ยนะครับนะก็พูดถึงภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับนะซึ่งพูดไม่นานเนี่ยนะครับนะ ก็ได้พูดถึงว่าเทวดาเขาไม่ยอม นะครับเป็นเพราะมนุษย์เนี่ยเสื่อมจากศีลธรรม นะครับเพราะฉะนั้น เทวดาเขาไม่ยอมนะ ถามว่าทำไมถึงไม่ยอมนะเดี๋ยวก็มาคุยกัน นะมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมจริงไม่จริงก็แต่ละท่านก็ลอง หนึ่งก็คือพิจารณาในจิตใจตนเองก่อนว่าตัวเราเองเป็นผู้เสื่อมจากศีลธรรมไหมมีศีลห้าไหม ดำรงชีวิตตนเองอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการไหมทานศีลสมาธิปัญญา นะครับนะเพราะว่าที่เทวดาเขาไม่ยอมเพราะว่าเขาจะรักษาพระศาสนา เอ้าเทวดาเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ เป็นผู้มีละอายเป็นผู้มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมเอ้าแล้วเขาจะมาดลบันดาลนะครับให้เกิดภัยพิบัติทำไมนะจะเกิดดลบันดาลให้เกิดพายุน้ำท่วมนะครับแผ่นดินไหวทำไม เอาอย่างนี้ก็เป็นการทำบาปกรรมสิใช่ไหมครับ แต่มันภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่เทวดาเขาไม่ยอมแล้วไงล่ะ เพราะว่าเทวดาเขาไม่พอใจมนุษย์ที่มนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมเหรอ เขาจะรักษาพระศาสนาเพราะเขามองว่ามนุษย์ นะครับไม่รักษาศาสนาเหรอนะครับนะพอดีผมก็ได้ยินได้ฟังนะครับมาจากลูกศิษย์นะครับของ พระอรหันต์องค์นี้นะครับ นะท่านก็เล่าว่านะครับนะหลวงปู่นะก็คือพระอาจารย์ของท่านเนี่ยก็บอกว่าภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับนะเทวดาเขาไม่ยอม นะที่มันเกิดเหตุ ร้ายๆมากขึ้นบนโลกใบนี้เป็นเพราะจิตใจมนุษย์ไม่ดี มนุษย์ยิ่งทำบาปกรรมมาก ทำบาปกรรมมากขึ้นมากขึ้นทำบาปกรรมมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เพราะมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมเนี่ยนะครับเทวดาเขาไม่ยอม นะเทวดาเขาจะรักษาพระศาสนา นะเขาต้องการให้พระศาสนาความดีงามนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะอยู่ไปนานๆนะเขาจึงไม่ยอม ไม่ยอมแล้วทำยังไงครับนะผมก็นั่งมอง มันก็มาจากกรรม คำว่ามาจากกรรมเนี่ยนะก็คือถ้ามนุษย์ นะมีความเสื่อมจากศีลธรรมนะจิตใจเนี่ยไม่อยู่ในศีลธรรมไม่มีหิริโอตตัปปะ ทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะ ไม่อยู่ในศีลในธรรมเบียดเบียนมนุษย์ด้วยกันเองนะเดี๋ยวก็เกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาทเกิดสงคราม นะทำลายสิ่งแวดล้อมธรรมชาติกินใช้บริโภคมากเกินไปเกิดขยะเกิดมลพิษโห เราเห็นฝุ่น PM 2.5 โรคระบาดเกิดการศึกสงครามมากมาย แล้วสุดท้ายก็จะเกิด ความวิปริตแปรปรวนของอากาศธรรมชาติทั้งหลายทั้งปวงมันมาจากจิตใจนะครับ ในคัมภีร์ในทางพุทธศาสนานะก็มีกล่าวไว้ว่าจิตใจมนุษย์เนี่ย นะมันเป็นบ่อเกิดนะของกรรมหลายอย่างนะแล้วก็เกิดความวิปริตแปรปรวนของภัยทางธรรมชาติได้เหมือนกัน นะเรื่องของแผ่นดินไหวภัยพิบัติน้ำท่วมต่างๆนะเพราะฉะนั้น ผมฟังแล้วก็ ก็แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเทวดาเขาบันดาลเหรอเขาบันดาลฟ้าฝนพายุ นะแผ่นดินไหวน้ำท่วมเหรอผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ นะเทวดาคงไม่โหดร้ายอย่างนั้นนะครับนะชาวสวรรค์ แต่ผมประมวลแล้วคงเป็นกรรมของมนุษย์ กรรมของมนุษย์ที่ทำผิดศีลธรรมทุจริตคอร์รัปชันไม่รักษาพระศาสนานะครับไม่ฝึกฝนปฏิบัติธรรม นะครับแล้วก่อกรรมขึ้นเป็นวิบากกรรมนะทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับเกิดมลพิษขึ้นมากมายแล้วก็นำมาซึ่ง ภัยพิบัติใหญ่ๆทางธรรมชาติหรือแม้แต่การศึกสงครามรบกันเองนะครับนะ เพราะนั้นถ้าเรามองอย่างหลักแบบนี้คือแปลว่าถ้ามันเกิดภัยอย่างนี้ขึ้นเนี่ยเทวดาเขาไม่ช่วยถ้าผมมองแบบนี้คือเทวดาเขาไม่ยอมคือเขาไม่ช่วย เขามองว่าเป็นกรรมของมนุษย์หรือเปล่า เขาเลยปล่อยให้มนุษย์รับกรรมนะถ้าเกิดเจอภัยใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะแต่ผมก็ฟังว่าเอ๊ะพระอรหันต์นี้ท่านมีจิตเมตตานะท่านเห็นนิมิตเหล่านี้นะท่านทราบถึงจิตของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนะที่เห็นมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมแล้วเทวดาไม่ช่วย มีภัยพิบัติทางธรรมชาตินะท่านก็มาบอกเตือนว่ามนุษย์ต้องรีบทำความดีนะมนุษย์อย่าทำความชั่ว เพราะว่ากรรมมันเกิดมาจากการกระทำความชั่วทางกายวาจาใจนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาอย่าลืมนะครับมนุษย์ไม่เห็นเทวดาแต่เทวดาเห็นมนุษย์ เขาเห็นมนุษย์ทำกรรมต่างๆนานาเขามีสภานะครับที่เขาจะไปประชุมกัน แล้วรู้ว่ามนุษย์เนี่ยทำบาปกรรมอย่างไรเขาก็ยังไม่ช่วย นะถ้ามันเกิดภัยธรรมชาติน้ำท่วมสูงตึกสี่ชั้นอะไรเขาก็ปล่อย นะให้มันมีการปรับสมดุลของตัวมันเองเป็นไปตามกรรมสัตว์โลก นะผมว่าอย่างนี้น่าจะเข้าท่ามากกว่าว่าเขาจะรักษาพระศาสนาเพราะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อก็กรรมไม่เชื่อก็กรรมเตรียมตัวก็กรรมไม่เตรียมตัวก็กรรม รอดก็กรรมไม่รอดก็กรรมเกิดก็กรรมไม่เกิดก็กรรม สุดท้ายแล้วแต่ทุกท่านพิจารณาเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.01 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ